อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามารับประทานขนมปังสังขยาที่ JipJip สังขยา and นมสด สาขามหอการค้า ขอบอกเลยว่าตัวเนื้อขนมปังนั้นทั้ง low fat low cal จิ้มกับ7 dip ด้วยกัน ตามด้วยขนมเปี๊ยะ JipJip มีทั้งหมด 5 ไส้ คัพเค้กกล้วยหอม เป็นมินิคัพเค้กชิ้นพอดีคำ นุ่มฟู และโรยอัลมอนด์สุดท้าย JipJip วาฟเฟิลแป้งนุ่มเด้งทำสดใหม่ทุกวัน ร้อนๆ ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ จะพามารับประทานของทานเล่นของฝากที่ทุกคนชื่นชอบ Top of Mind JipJip สังขยา and นมสดสาขามหาวิทยาลัยหอการค้านะคะ มาคุยกับเจ้าของร้านคนรุ่นใหม่ด้วยกันนะคะ คุณธนัชชาพไทยวณิชน้องโดนัทสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขนมปังสังขยา JipJip และนมสดของเรา มันแตกต่างเด่นจากร้านอื่นยังไงจะโดนัท
ค่ะก็ขนมปังสังขยาของร้านเราค่ะ จุดเด่นเลยคือชุดเซต Family นั่นเองค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยขนมปังนะคะ
ค่ะ
2 แผ่นด้วยกัน
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มได้ 2 dip นั่นเองสามารถเลือกได้เลยค่ะ มีทั้งหมด 7 dip ก็จะเป็นใบเตยนะคะ มีใบเตยหญ้าหวานฟักทองนะคะ มันหวานเผือกทุเรียนและชาไทยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขนมปังเราพิเศษยังไง
เป็นขนมปังนุ่มและมีขนมปังโฮลวีตด้วยสามารถที่จะเลือกได้เลยค่ะ
ค่ะนอกจากขนมปังสังขยาแล้ว JipJip เรามีอะไรจ๊ะ
ค่ะก็จะมีเป็นขนมเปี๊ยะค่ะ เรามีทั้งหมด
ค่ะ
5 ไส้ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ก็จะประกอบไปด้วยไส้เผือกไข่เค็มค่ะ ไส้ถั่วไข่เค็ม มันม่วงไข่เค็ม คัสตาร์ดไข่เค็ม และไส้ฝอยทองนั่นเองค่ะ ไข่เค็มของเรานะคะ เราใช้เป็นเกรดดีเกรดพรีเมียมเลยค่ะ แล้วก็เวลาเราไปทอดนะคะ
ค่ะ
เราใช้เป็นน้ำมันรำข้าวและทอดครั้งเดียวและทิ้งเลย
เรามีอะไรอีกจ๊ะ
แล้วก็จะมีเป็น JipJip วอฟเฟิลนั่นเองค่ะก็จะเป็นวอฟเฟิลนะคะ
ค่ะ
ราดด้วยน้ำผึ้งแล้วก็ใส่ถั่วนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะเลือก dip ใส่ได้ด้วย
จากวาฟเฟิลเรายังมีอีก
เราจะมีเป็นแซนด์วิชโบราณนั่นเองค่ะไส้นะคะ
ค่ะ
เป็นบาโรน่าแล้วก็เป็นซอสสูตรพิเศษนะคะ ซอสโบราณของทางร้านนั่นเอง โรยหน้าด้วยหมูหยองแบบเต็มๆเลยค่ะ
ต้องมาชิมเลยนะคะ
สุดท้ายนะคะนี่ค่ะเป็นเค้กกล้วยหอมของเรานะคะ มีความนุ่มฟูละมุนนะคะ และเราใช้กล้วยแท้ๆทำให้มีความละมุนมากๆเลยค่ะโรยด้วยแอลมอนด์ถั่วข้างด้านบนด้วยค่ะ
ค่ะไปเครื่องดื่มกันหน่อยสิคะโดนัท
เครื่องดื่มของที่ร้านนะคะ จริงๆมีหลากหลายมากเลยนะคะ ที่จะเป็นตัวน้ำสมุนไพรนะคะ ก็จะมีเป็นพวกน้ำปั่นมีหลายอย่างมากเลยค่ะ
ครบจบเลยที่ JipJip สังขยา and นมสดนะคะวันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆนะคะให้กับ JipJip สังขยา and นมสดเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน JipJip สังขยา and นมสด สาขามหอการค้า ตั้งอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตซอยวิภาวดีรังสิต2แยก 6 โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้ทาง JipJip สังขยา and นมสดของเรา มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS บ้างคะ
สำหรับลูกค้า AIS รับส่วนลด 10% ทุกสาขา เมื่อรับประทานที่ร้าน สั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้าน ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายน 2566 นั่นเองค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ